เราต้องการการสนับสนุนจากภาคเอกชนเราจะมาทำเรื่องนี้ให้มันเกิดขึ้นในภาคที่เอกชนสามารถช่วยกันได้หลักๆเลยก็อ่ะคือถ้าคุณเป็นอาคารห้างร้านคุณเป็นอาคารสำนักงาน สิ่งที่คุณช่วยได้คือช่วยทำที่จอดจักรยาน ภายในอาคารของคุณ ใครอยากจะทำใครไม่มีไอเดียใครอะไรยังไงถามมาเนี่ยทางอาจารย์ฝ้ายทางมูลนิธิทางบูค่ามีคนพร้อมที่จะแบบอ่ะเดี๋ยวเข้าไปช่วยกันได้ผมเชื่อว่าเราก็มีคนพอที่จะแบบ ช่วยงานคุณให้มันเกิดขึ้นได้ หรือใหญ่กว่านั้นคือถ้าคุณพร้อมจะสนับสนุนให้มันเกิดที่จอดจักรยานสาธารณะโดยที่โอเคอาจจะหวังตอบแทนหน่อยๆคือโอเคได้ชื่อได้เสียงในการสนับสนุน คุณอยากช่วยเมืองจ่ายให้มันมีที่จอดจักรยานด้วยคุณเล็งเห็นคุณค่าแบบที่เรา พูดคุยกันไปในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยว่า มันดีจริงๆนะมันทำให้เกิดการใช้จักรยานมันพัฒนาเมืองไปได้ในอีกด้านหนึ่งจริงๆถ้าคุณเห็นประโยชน์ข้อนี้ มาช่วยกัน ช่วยสนับสนุนมาส่งมาเลยจะเท่าไหร่ก็ได้ห้าตัวละ เก้าพันห้าร้อย ใช่ไหมอ่าให้สิบตัวเอาไป เก้าหมื่นห้าพัน นี่ก็ได้นะ <laughs> ก็ได้นะ <laughs> ก็ยังดีอย่างน้อย
ครับ
ได้มาสิบตัวนี่อันเนี้ยตอนเนี้ยเราได้ของกทมมาสามสิบหกตัวซึ่งคงจะได้สักประมาณเดือนพฤศจิกา
ครับครับ
สามสิบหกตัวเออก็น่าจะลงท่าพระที่เดียวก็หมดแล้ว
<laughs> ใช่
เพราะฉะนั้นเขตอื่นๆเนี่ยที่มีคนใช้จักรยานเยอะๆที่เราทราบมาอ่ะลาดกระบังก็เยอะอ่อนนุชก็เยอะ
ครับ อืม อ่อนนุชใช่ครับ
ตามสถานีรถไฟส่วนใหญ่ตอนนี้เราจะเห็นสถานีรถไฟฟ้าคนก็ใช้ จักรยานไปจอดกันเยอะจอดเสียบแย่งกับมอเตอร์ไซค์กันอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่หลายจุด
อืม
เพราะฉะนั้น ช่วยกันถ้าช่วยได้ในภาคเอกชนเราจะพยายามเนี่ยรวบรวมสรรพกำลังในการที่จะจัดหาต่างๆเหล่านี้ก็จะพูดผ่านตรงนี้ไปเลยว่า ขอรับการสนับสนุนครับใครที่คิดว่าอันนี้ดีมันจะอยู่แถวๆประมาณเนี้ย ห้าคันห้าคันหมื่นหนึ่งห้าคันหมื่นหนึ่งห้าคันหมื่นหนึ่งที่จอดเราๆแถวๆเนี้ย งบไม่หนีไปไหนบวกลบใครทำได้ถูกกว่านี้ก็มาช่วยกัน เพื่อทำให้มันเกิดขึ้น